Initializing sound system. Sound system activated.
ดังดีมากเลย เอาไง เอาไงนี่ ดังไหม เดียว ฮะ หูอื้อเลย ส.สังขรักษ์ อ้อ ฝาแฝดตัวนี้
ลองรับชมนะครับ ยืนยันนะครับว่าลูกเต๋าที่นำมาแสดงคือลูกเต๋าชุดวัดดวงครับ เริ่มเลยครับ
โอ้ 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 ช่างเอี่ยวบ่ ช่างเอี่ยวบ่ เอ้า
คิดว่าแต่ช่างเอี่ยวขับ
โอ้
หมุนอยู่เนี่ย
ดูอ่ะ สุดยอ เลย โอ้ เฮ้ย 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 โอ้ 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 ว้า เฮ้ย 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 โอ้ เอา เอา ติด ติด เดินทางกลับแล้ว โอ้ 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 ว้า โอ้ น่ากลัวใช่ปะ โอ้ โอ้ โอ้ย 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 โอ้ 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 เฮ้ย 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 ว้า โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ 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 ใคร ฮะ เสี่ยเล็ก เสี่ยเล็กขับเองเลย โอ้ โอ้โห สุดยอด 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 ลุยกับช่างเอี่ยวได้เลยได้เนี่ย เสี่ยเล็ก เสี่ยเล็กอยู่ไหน เสี่ยเล็กอะ เสี่ยเล็ก แกอยู่ที่ไหน เสี่ยเล็ก เฉลิมพระเกียรติ มีแมคโครด้วย โอ้ ฮะ บ่ ซื้อรถอะไร ฮะ อ๋อ E 120B นะ เสี่ยเล็กเนี่ยซื้อไป โอ้ ใครวะ ใครวะ ยัง <laughs> เอาหินไปเทเลย โน่นเคกองตรงโน่นอ่ะ ใคร เลย โอ้กว่าลมจะขึ้นครับ อ้าวเรียบร้อย สองเพลาก็ไม่รอดครับ จานโอ เรียบร้อย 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 เนี่ยสองคันหน้ามันนี้อ่ะมัน ถึงสองเพลาก็ลำบากครับ จีดแล้ว ยุบแล้วพี่ยุบแล้ว โอ้จอกแท้ เครื่องเท่าไหร่เนี่ย จ้า ไปกับลุงโอเร็ว มา ตาตาไปด้วยให้ตาตาไปด้วย
ยังไม่ออกเลย
ดันไปไหม รถไถอ่ะ ดันไปหรือเปล่า เอา เอ้ย เอาไป ไป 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 เลย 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 โอ้ เอ้ย ไปด้วย ไปด้วย
เออ โอเค โอเค โอ้ ดูมันด้วยวะ แล้วมันขับรถมาทำไม
ไป
เออ ให้มันนอนไป
โอ้ย ร้อน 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 แอร์ไม่เย็นเลยเว้ย
แค่นี้แหละพี่
พี่ซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่เหรอ
ลูกซื้อ ลูกผ่อน
เท่าไหร่
เจ็ดสิบก็ 170,000
ฮะ
170,000
170,000 โอ้โห
3,600 3,500 มัน
ซื้อกระบะได้เลยนะ
48 งวดอะ
วะ
เล่น เล่น
วออะไรนี่ วอญี่ปุ่นไหมนี่
ใช่ ตัวแท้ อันนี้อันเดียวนะนี่
โอ้
เดี๋ยวมันไหม้
ถ้าเปิดแช่ไหม้เหรอ
เอาเลยครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาไหนคนล่ะ
แอร์ไม่ค่อยเย็นเลยพี่ เนาะ
จอดตากแอร์ พูดเรื่องปิดแบบนี้
โอ้ ไม่ได้เปิด เฉพาะแต่มันไม่ออกเลยเว้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ